ตา อันนี้ ไปดูเลยเข้าไปหาใครเนี่ยโอ้3คลิป4คลิปขึ้นไป ก็นอกก็มันไปหาเห็ดในป่าเนี่ยถ้าเจอเห็ดก็ดีใจเห็ด เจอเยอะก็ดีใจเจออันเดียวก็ดีใจ ของโคนนี้โอ้โหโชคดีนะ คนเป็นคนที่โชคดีมากเลย <laughs> มันเป็นของที่ เจอยากเนาะเจอยาก หรือว่าผ่านแล้ว ก็จะไปดูคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สักหน่อยไปไม่ได้ค่ะ ร้อนก็ร้อน Facebook ก็ เข้าไม่ได้ กดดูไม่ได้ พอกดดูแล้วก็เลื่อน สวัสดีค่ะคุณซุปตาค่ะท่าวังล่องเนาะ โคนดีใจจริงๆนะถ้าไปเจอเนี่ยดีใจมากเลย เจอเห็ดโคน แปลกดีเหมือนกันล่ะ เพราะว่า เมื่อวานนี้4 5 4 5นี่แหละ สั้นหมดอายุเมื่อคืนตกใจมากค่ะ ตกใจมากๆเลย ได้หมายเห็นสามดวงตา <laughs> สามตา อ๋อ อันนี้ไม่ขึ้นเลย มาไม่ทัน จะมา พอดีเข้ามาส่งแก๊สเนาะส่งแก๊สก็เลยต้องลงอ่ะเพราะว่า เหมือนกันเลย <laughs> เหมือนกัน ถ้าเข้าไป ปุ๊บเรื่อยปัดไปเรื่อยปัดไปจนหมดอ่ะ มันก็เลย ได้ยินแต่เขาว่าเดี๋ยว กดดูไม่ได้ พอกดดูแล้วก็เลื่อน สวัสดีค่ะคุณซุปตาค่ะท่าวังล่องเนาะ สวัสดีค่ะคุณจันสุดา ไม่เห็นดวงตาหรอกค่ะ เข้าไปหาเพื่อนๆ พ่อใหญ่สวัสดีแม่ไหมนะคะพ่อใหญ่ นัดสวัสดีแม่ไหมจ้า แม่มาให้กำลังใจกันด้วยจ้าเพื่อนไอ คุณมนัสนี่เป็นพ่อใหญ่เด้อแม่ไหม เป็นเฟซของพ่อใหญ่ มันเข้าไม่ <laughs> เป็นเหมือนกันไหมเนาะเพื่อนๆเอ้ย กินน้ำหน่อย กำลังเสื่อมต่อ ขึ้นต่อค่ะ แม่หมายเห็นสามดวงตา <laughs> สามตา อ๋อ อันนี้ไม่ขึ้นเลย วันนี้คง ส่งการบ้านได้เยอะเนาะ วันนี้แม่สุชาดาไม่ได้ส่ง ไปดูเลยเข้าไปหาใครเนี่ยโอ้สามคลิปสี่คลิปขึ้นไป ก็นอกกับมัน สวัสดี คุณมนัสรอบห้องจ้าคุณซุปตาท่าวางล่องนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะเสียงไม่มี เพื่อนหายหมดเลย ตกเวทีเพื่อนหายหมดเลย มาพูดคุยให้กำคุยไปหน่อยเดียวก็เสียงแหบละ ไม่ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงอ่ะลงไปคลิปเดียวคลิปยาวอย่างปีละครั้ง เหมือนกับหน้าฝน เห็ดโคไม่ขึ้น บ้านเราเรียกมันเทศ ต้มใส่ขิงกินอร่อย เซปชั่นหมดอายุ ไม่กล้าเข้าไปเยอะ ไม่ได้ไปดูเพื่อนเลย ก็คือไหนเนาะแม่จันสุดา ไม่รู้ยัง ค่อยๆทำไปได้เท่าไหร่ กินก็จะหมดแล้วล่ะ เอาเกสรเข้าออกเนาะแล้วค่อยลวกมันก็จะไม่ขมมากอร่อยมากเลยนะ ก็เท่านั้นนะเนาะเราไม่ต้องไป รีบร้อนอะไร ก็ มีคลิป แม่หมายเห็นสามดวงตา <laughs> สามตา อ๋อ อันนี้ไม่ขึ้น เลยจ้ะ ไม่ขึ้นเลย อันนี้ไม่ขึ้นเลย จะไปดูให้ค่ะ ลง ขึ้นไลฟ์กี่โมง ขึ้นไลฟ์กี่โมงคะดวงตานี่เนาะ ไม่เห็นดวงตา ก็ขึ้น30 นาทีเหมือนเดิมนะคะเขาเรียกมันเทศเหรอ มันเทศ ก็ดวงตาไม่ขึ้นค่ะดวงตาคลิปหนึ่ง แล้วก็ ภาพนิ่ง แล้วก็อะไรอีก เสียงไม่มี เพื่อนหายหมดเลย ตกเวทีเพื่อนหายหมดเลย มาพูดคุยให้กำไอ้ล้างฝุ่นเนาะฝุ่นมันเยอะ ไอ้ เขาถมดินถมอะไรก็ มันก็ฝุ่นมากอะไอ้รถถมดิน เอามาต้มใส่ได้นะถ้วยหนึ่งสองถ้วยนี่ก็โอ้ยอร่อยละ อ่ะ ต้มมัน พอคุยไปหน่อยเดียวก็เสียงแหบละ ไม่ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงอ่ะลงไปคลิปเดียวคลิปยาว พูดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเลาะดูหัวมันสักหัวดีกว่า น่าจะมีเอามาต้มใส่ ขิงเนาะ ต้องไปเข้าเฟซอื่น ไปเข้าเฟซของพ่อใหญ่ เข้าเฟซของใหม่30 นาทีเหมือนเดิม ตาไม่ขึ้น บ้านเราเรียกมันเทศ ต้มใส่ขิงกิน อร่อย เพื่อนกำลังเข้ามาจำเป็นก็ต้องลงเลยค่ะ ต้องจำเป็นมากเลย สวัสดีแม่ไหมค่ะ แม่จันสุดา สวัสดีแม่ไหมเนอะดวงตานี่เนาะ ไม่เห็นดวงตา ก็ขึ้น30 นาทีเหมือนเดิมนะคะแม่หัวหนึ่งอยู่ ขิงแก่เนาะ หัวหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้มทาน ใส่ ก็เลยต้องลง จะเป็นต้องลง <laughs> ขึ้นไปแล้ว15 นาทีแม่ไหม <laughs> ก็เลยต้องลง จะเม้นรัวๆเลย แล้วพอ คือมันเว้นระยะห่างไม่ค่อยเป็นอ่ะ แป๊บเดียวก็